I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
สวัสดีครับ ช่าง Kai Srakrajom ครับ
และมือนี่นะคะ
วันนี้พวกเราก็จะมารีวิวแนวทางการแต่ง Tzr นะครับ กับปั๊ม Big Bike นะครับ ทั้งหน้าและหลังงานตัดขาใหม่ แล้วก็สวิงอาร์มงานตาหนุ่ยนะครับ
เดี๋ยวพวกเราไปดูกันเลยค่ะ
ครับและเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามีปั๊มหน้าและปั๊มหลังนะครับ แล้วก็ขาจับนะครับเป็นงานสร้างทั้งหน้าและหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูชุดหน้าก่อนนะครับ ชุดหน้ามีอะไรบ้างนะครับ ชุดหน้าสเปคตัวนี้ครับ เราใช้สเปคจานเดิมนะครับ ก็สร้างขาขึ้นมานะครับ ให้เข้ากับปั๊มตัวนี้นะครับ ให้มันเข้ารูปกันอ่าแล้วก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรมากสำหรับข้างหน้านะครับ แต่ว่าเรื่องของซีลวดนะครับ จะต้องขึ้นซีลวดหลบนะครับ เพราะว่าตูดปั๊มมันค่อนข้างจะสูงมากนะครับ โอเค มาดูชุดหลังครับ ชุดหลังก็จะมีอุปกรณ์เยอะนิดนึงนะครับ ในการแต่งนะครับอ่ามาดูเรื่องของปั๊มก่อนครับ ปั๊มก็จะเป็นปั๊มของเซตนี้นะครับ ก็สร้างขาขึ้นมานะครับ สร้างขาขึ้นมา ผมจะทำขาสไตล์แบบว่าใช้ก้านยึดนะครับอ่ามันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ และอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับที่ต้องใช้นะครับ ต้องมี spacer ตัวหนึ่ง อันนี้คือ spacer รองจานนะครับ ให้มันสูงขึ้นนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าตูดปั๊มมันสูงนะครับ ตูดปั๊มสูง มันจะต้องอ่าหนีหนีซีลวดนะครับ เดี๋ยวมาดูเรื่องของดุมกันอีกทีนะครับ ต้องมีการแต่งดุมนิดนึง แล้วก็มีน็อตนะครับน็อตยึดก้านนะครับ คู่หนึ่งบูทรองนะครับ แล้วก็น็อตจานครับน็อตจานจะต้องใช้น็อตยาวกว่าปกตินะครับ เพราะว่าเราหนุน spacer ขึ้นมานะครับ ขนาดน็อตจานเราใช้อยู่ที่ สามสิบห้ามิลนะครับแปดคูณสามสิบห้าครับ ใช้ทั้งหมดสี่ตัว แล้วก็ก้านยึดเบรกนะครับ ก้านยึดเบรกตัวนี้ขนาด หนึ่งร้อยเก้าสิบ มิลนะครับ ก็กึ่ง clamp ใส่ลงไปนะครับ อันนี้ผมใช้ก้านเลสแล้วก็ clamp สีดำอ่า สเปคนี้ใช้สำหรับจานเดิมของ Tzr และ Vr นะครับ Tzr และ Vr นะครับ เป็นสเปคเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดุมหรือจานนะครับ มาดูเรื่องของดุมนะครับดุม ดุมอันนี้นะครับอ่าจะต้องมีการแต่งนิดนึงครับจะต้องกลึงปาดตรงนี้นะครับเพราะว่าตูดปั๊มมันติด กลึงปาดประมาณสามมิลนะครับ ก็จะใส่ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูการประกอบคร่าวๆนะครับเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูกันครับไปดูเลยครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นชุดหน้าเดิมๆนะครับของ Vr และก็จานเดิมนะครับกระบอกโช้คนี้ก็คือกระบอก Vr เดิมนะครับ แล้วก็ระยะบูทนะครับก็จะเป็นระยะบูทเท่าเดิมอ่าเดี๋ยวเรามาใส่ชุดหน้าให้ดูนะครับ ครับและนี่ก็คือชุดหน้านะครับเดี๋ยวมาดูชุดหลังกันต่อครับเดี๋ยวมาดูกันเลยครับแล้วก็ใส่ spacer ลงไป แล้วก็ใส่จานเดิม ครับและนี่ก็คือชุดหลังแต่งของ Tzr Vr นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับนำปั๊ม Big Bike มาดัดแปลงใส่นะครับแล้วก็ใช้จานเดิมรอง spacer ดุมเดิมนะครับ แต่สวิงอาร์มครับเป็นตัวพิเศษนะครับก็คือ เราทำหูยึดปั๊มแต่งตรงนี้ซึ่งจะต่างจากของเดิมนะครับของเดิมจะเป็นรูตรงนี้ นะครับก็ลักษณะของการยึดก็จะไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าลักษณะการยึดที่สวยงามครับก็จะเป็นอย่างนี้จะสวยงามกว่าเพราะว่าเราสามารถจัดระเบียบสายได้ด้วยนะครับ ใช้แคมยึดสายแล้วก็ จัดระเบียบสายนะครับ ได้เลยนะครับและนี่ก็คือแนวทางการแต่งรถ Tzr Vr นะครับ สำหรับเรื่องปั๊มนะครับก็ไม่สำคัญว่าจะต้องเป็นปั๊มตัวนี้นะครับตัวไหนๆนะครับก็ สามารถดัดแปลงใส่ได้นะครับ
และนี่ก็คือแนวทางการแต่งรถ Tzr Vr ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ ได้มีการแนวทางการแต่ง ไม่มากก็น้อยนะคะถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องเหมยลี่ และทีมงานช่าง Kai Srakrajom ด้วยนะคะ พบกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบา
สวัสดีค่ะ
ย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เอาใหม่ใหม่ใหม่พอกันพอกัน สวัสดีครับบ๊ายบายหนึ่งสองสามสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ไอ้ยไม่ไม่ไม่ ไม่เจอกัน โอเค ในประตูเสร็จแล้ว
ถ่ายอีกเยอะปะ